โรงเรียนเกาะคาวิทยาคม ตั้งอยู่เลขที่ 1 หมู่ 5 บ้านเกาะคา ตำบลเกาะคา อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 35 ปัจจุบันโรงเรียนเกาะคาวิทยาคม เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีข้าราชการครูจำนวน 12 คน บุคลากรทางการศึกษาจำนวน 7 คน ภายใต้การบริหารงานของนายเสน่ห์สายต่างใจ ผู้อำนวยการโรงเรียนเกาะคาวิทยาคม ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียน 132 คน โรงเรียนเกาะคาวิทยาคม ได้ใช้แนวการบริหารตามหลักการบริหาร โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน หลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี หรือหลักธรรมาภิบาล และการบริหารเชิงระบบบนพื้นฐานบริบทของโรงเรียน และภายใต้กฎระเบียบข้อบังคับของทางราชการที่เกี่ยวข้อง ด้านการบริหารงานของโรงเรียน ได้มีการแบ่งงานออกเป็น 4 กลุ่มบริหารตามกฎกระทรวง อย่างชัดเจนดังนี้ 1. กลุ่มบริหารวิชาการ 2. กลุ่มบริหารงบประมาณ 3. กลุ่มบริหารงานบุคคล 4. กลุ่มบริหารงานทั่วไป โดยทั้ง 4 กลุ่มงาน ได้บริหารงานตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า โรงเรียนเกาะคาวิทยาคม บริหารจัดการศึกษาด้วยหลักธรรมาภิบาล มุ่งสู่มาตรฐานสากล บนพื้นฐานความเป็นไทย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยในรอบปีที่ผ่านมา มีผลการดำเนินงานดังนี้ การบริหารงานวิชาการ ได้มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา โดยการมีส่วนร่วมระหว่างโรงเรียนและชุมชน ได้แก่ คณะกรรมการสถานศึกษา และคณะครูร่วมกันพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อใช้หลักสูตรสถานศึกษาในการจัดการเรียนการสอน และนำผลที่ได้มาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยเน้นการจัดทำหลักสูตรที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์และปรัชญาของโรงเรียน มีความเหมาะสมและสอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่น โดยในปีการศึกษา 2563 โรงเรียนได้ปรับปรุงหลักสูตรท้องถิ่น เพื่อให้สอดคล้องกับบริบทและความต้องการของทางอำเภอเกาะคา ที่มุ่งเน้นการพัฒนาด้านการท่องเที่ยว โดยได้จัดแหล่งเรียนรู้ในรูปแบบพิพิธภัณฑ์และเว็บไซต์ที่เป็นฐานการเรียนรู้ขึ้นภายในโรงเรียน เพื่อเชื่อมโยงกับแหล่งเรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวในชุมชน และโรงเรียนได้ส่งเสริมให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้มีการจัดอบรมแลกเปลี่ยน การจัดทำสื่อและวิธีการสอนแบบใหม่ภายในสถานศึกษา ในช่วงหลังเลิกเรียนของวันอังคาร ภายใต้ 3x2 ช โมเดล โรงเรียนได้พัฒนาสื่อแอปพลิเคชัน KWS เกาะคา ที่ครู ผู้ปกครอง และนักเรียนสามารถติดตั้งลงบนมือถือ เพื่อใช้ในการบริหารจัดการให้สอดคล้องกับการเข้าถึงข้อมูล ติดตามการดำเนินงานของโรงเรียน ตรวจสอบและเสนอแนะได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ และส่งเสริมให้มีการจัดทำแผนการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระ และสื่อประกอบการสอนทุกกลุ่มสาระ สนับสนุนให้ครูนำผลการวิจัยมาพัฒนาการเรียนการสอน เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด นอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมนักเรียนให้ศึกษาแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา เพื่อสร้างประสบการณ์ตรงแก่ผู้เรียน เช่น กิจกรรมวันเปิดบ้านวิชาการ การเน้นจัดกิจกรรมที่ให้นักเรียนได้ปฏิบัติจริง แสดงออก และสามารถนำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ การจัดกิจกรรมการบูรณาการการใช้เทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์ เพื่อให้นักเรียนพร้อมต่อการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี การจัดการเรียนการสอนแบบโครงงาน และเน้นการเรียนการสอนที่ให้นักเรียนได้ปฏิบัติจริง โรงเรียนมีการวัดและประเมินผลที่ชัดเจน มีการจัดทำข้อสอบตามมาตรฐานตัวชี้วัดของหลักสูตร และวัดผลอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีการดำเนินการตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ผ่านโครงการ กิจกรรม และแผนปฏิบัติการประจำปี มีการนิเทศติดตามตรวจสอบจากหน่วยงานภายในและหน่วยงานต้นสังกัด เพื่อให้การดำเนินงานมีความถูกต้อง ชัดเจน โปร่งใส และเป็นการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาให้มีมาตรฐาน กิจกรรมการเรียนการสอน 8 กลุ่มสาระ มีรูปแบบกิจกรรมและข้อมูลสารสนเทศที่น่าสนใจดังนี้ การบริหารงบประมาณ ได้มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี แผนการใช้งบประมาณ ได้ดำเนินการถูกต้องตามระเบียบของทางราชการ สามารถตรวจสอบได้ และมีการรายงานผลต่อหน่วยงานต้นสังกัดอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง การบริหารงานบุคคล โรงเรียนมีการประชุมประจำเดือน และการทำกิจกรรม PLC หลังกิจกรรมหน้าเสาธงทุกวันศุกร์ เพื่อมอบนโยบายและแนวทางในการปฏิบัติราชการ เพื่อวางแผนงานตลอดปีการศึกษา ตลอดจนได้มีการส่งเสริมให้บุคลากรเข้าอบรมสัมมนา เพื่อพัฒนาตนเองและวิชาชีพ และนำผลมาพัฒนาผู้เรียนด้านวิชาการอย่างสม่ำเสมอ และการส่งเสริมให้ครูมีการพัฒนาตนเองเพื่อให้มีวิทยฐานะที่สูงขึ้น และจัดให้มีการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย เพื่อพัฒนาสู่ครูมืออาชีพ และการบริหารงานบุคคล ได้มีการนิเทศติดตามการปฏิบัติงาน โดยบุคลากรทุกคนได้มีส่วนร่วมและมีการรายงานสรุปผลการปฏิบัติงาน ตลอดจนการรายงานการประเมินผลตนเองทุกปี นอกจากนี้ทางโรงเรียนได้มีการจัดสวัสดิการให้กับบุคลากร เพื่อสร้างขวัญกำลังใจในโอกาสต่างๆ อย่างเหมาะสม ทำให้องค์กรมีความสมัครสมานสามัคคีและทำงานเป็นทีม การบริหารงานทั่วไป ได้มีการประชุมวางแผนการดูแลอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมให้พร้อมต่อการใช้งาน การพัฒนาข้อมูลเครือข่ายสารสนเทศให้ครอบคลุมทั้งโรงเรียน เพื่อเพิ่มช่องทางการเรียนรู้ของผู้เรียน และปรับปรุงภูมิทัศน์ในโรงเรียนให้เป็นแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียน ได้แก่ ห้องพิพิธภัณฑ์สถานของโรงเรียนเกาะคาวิทยาคม ห้องศูนย์การเรียนรู้ตามกลุ่มสาระ ห้องสืบค้น ห้องสมุด เป็นต้น งานกิจการนักเรียนโรงเรียนเกาะคาวิทยาคม ร่วมกับคณะกรรมการนักเรียน ได้มีการประชุมวางแผนการปฏิบัติงานในแต่ละวัน โดยทำเป็นลำดับขั้นตอนดังนี้ 1. การต้อนรับและตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายบริเวณหน้าโรงเรียน มีการแบ่งครูเวรประจำวันและคณะกรรมการมาปฏิบัติหน้าที่อย่างชัดเจน 2. กิจกรรมหน้าเสาธง เป็นกิจกรรมที่แสดงความเคารพต่อสถาบัน ชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ และกิจกรรมการเคารพพี่สวัสดีน้องในตอนเช้า 3. กิจกรรมแสดงสัญลักษณ์และการกล่าวเจตนารมณ์เพื่อต่อต้านการทุจริต 4. กิจกรรม 5 ส การลงเขตรับผิดชอบในแต่ละระดับชั้น หลังกิจกรรมเคารพธงชาติ ตามเอกลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่าการจัดการด้านสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ต่างๆ ให้แก่ผู้เรียนอย่างหลากหลาย เพื่อให้ผู้เรียนเกิดสมรรถนะที่สำคัญ เช่น การเข้าร่วมกิจกรรมแข่งขันงานสานศิลป์ถิ่นมนุษย์ครั้งที่ 10 คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง กิจกรรมถวายพระพรชัยมงคล ในวันที่ 23 กรกฎาคม 2563 กิจกรรมพิธีไหว้ครู กิจกรรมถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 88 พรรษา 12 สิงหาคม 2563 กิจกรรมจิตอาสา วันแม่แห่งชาติ 12 สิงหาคม 2563 การบริหารงานของสถานศึกษาจะสำเร็จได้ ต้องได้รับความร่วมมือจากผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ชุมชน องค์กรภาครัฐ และภาคเอกชน